แซมชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามาแล้วบอกว่า
ยอมแพ้
จากวันนั้นวันที่เธอจากไป ไม่รู้ทำไมตอน
เฮ้ยทุกคน ลุงบ๊อบสรพงษ์เทพแซม หิวไหม หิวไหม
ทำไมวะ
ลุง ผมคุยกับลุงนี่แหละลุงคุยรู้เรื่องเสร็จแล้ว
กูด้วยนะ
ลุง
ดูสภาพ
ลุงรู้ไหม ที่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวกากากเด็ดสุด
ก๋วยเตี๋ยวกากใช่บ๊อบเคยเล่าผมฟังไงวะ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวกาก
ก๋วยเตี๋ยวกาก
เดี๋ยว
มาไม่ถึงด้วยถ้าไม่ได้กิน
ถ้าไม่ได้กินอะมาไม่ถึงนะ
กูถามแป๊บนึง
อ่ะ
มันเปิดกี่โมง
เปิดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเปิดตี 3
เอออ้าวไม่กินอ่ะไม่กินกันอ่ะ
กิน
ไม่กินอ่ะ
ไม่อยากกิน
เอางี้มันห่อละ10 บาท ใครกินได้เยอะที่สุดผมให้ 2,000
เฮ้ยกูมาไปดิวะคุณสั่งดิวะอันลงอันสั่งเดี๋ยวนี้เลย สั่งเลย ผมอยากก๋วยเตี๋ยวจ่าผมต้องการเสพก๋วยเตี๋ยวกากากูมาถึงที่นี่เลยกูไม่ได้กินกูจะลงแดง
ใครกินได้เยอะที่สุดโอนเลย 2,000
0072612
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ แข่งกิน ก๋วยเตี๋ยว คือ ฟัง นี่ อ่ะ ฟัง มันจะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ ข้างหน้าคุณอ่ะเยอะมาก ประมาณ30กว่าห่อ กติกาคือ ให้กิน จนกว่าก๋วยเตี๋ยวจะหมด แล้วมานับกันมานับห่อเนี่ยไอห่อกระดาษเนี่ยว่าใครมีเยอะสุด ใครเยอะสุดอ่ะชนะเข้าใจไหม แล้วเดี๋ยวผมโอนเงินให้ แต่ผมเข้าใจคุณนะ ผมเข้าใจคุณว่า มันเป็นยังไง
ผมไม่เคยกินผมก็จะดูเลย
ก็เข้าใจไหม เข้าใจนะ กินแล้วเก็บห่อไว้
อ๋อเก็บขี้กันไหม
ไม่ห่อใครเยอะสุดชนะ ก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าอะไร
ผมแพ้
ไม่แสดงว่าต้องกินให้อะไร
ให้เหลือ
แล้วก็อะไร ให้ได้เร็ว
เออ
เพราะว่าถ้าคุณยิ่งกินเร็ว คุณก็จะได้ สะสม ห่อได้เยอะแล้วคุณก็จะชนะ
อืม
แต่ผมเข้าใจมันเป็นยังไงอ่ะผมรู้ผมเข้าใจนะ
อืม
อ่ะ
โรงงานนรกครับยินดีต้อนรับสู่โรงงานนรก
เออทีนี้เราก็
หลายคนบอกให้ลุงหนีไป
อ่ะฮะ
ใช่
ไม่ทันแล้ว
แต่มันไม่ทันแล้ว ไอ้เหี้ยดูบนโต๊ะดิ
เออ
ไอ้ตีไหนตี
ตีสี่ตีสี่ตีห้า
พรุ่งนี้ขับรถอีกกู
เออ
นะ
อ่ะ
ว่าไป
อ่ะ พอไม่พอไม่รู้อะ พอไม่พอไม่รู้5 4 3 2 1เอาลุย
โอ้โหแล้วให้
โอ้โหนี่ครับ เริ่มก่อนเลยฮะ เริ่มก่อนเลยครับ นี่ครับ โอ้โห
พวกกาก
เออ
ต่อให้ก่อน
โอ้ลุงหนึ่งครับ โอ้โหตอนนี้ ลุงหนึ่ง <laughs> ไปก่อนแล้ว
ต่อให้
เอาก่อนแล้วฮะ แม่ ก๋วยเตี๋ยวที่เขาว่าเรื่องชื่อลือชานะครับว่ามีรสชาติเป็นเลิศ
มันไม่ควรกินตอนเนี้ย
อื้อหือ ตอนนี้ครับ เทพบ๊อบฮะ น่าจะ โอ้โหเทพบ๊อบครับ เทพบ๊อบจะหมดแล้วฮะ ตอนนี้ครับ
เอาจริงปะหิวหิวจริงว่ะ
อยู่
ก็แต่อร่อยนะ
โอ้โห เริ่มกินเอาอร่อยแล้วตอนนี้ เริ่มกินเอาอร่อยเฮ้ยดีแชมป์หมดไปหนึ่งแล้วครับ หมดไปหนึ่งแล้ว หมดแล้ววางหมดแล้ววางไว้นะครับเป็นของตัวเอง อ่ะยังไง ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ต้องถามเนี่ย ตอนกูเอาขืนมากคือยากยากแต่ขืนมากเนี่ย นั่นแล้วหิวแล้วก็บ่ออกให้กูเมื่อยให้กูเมื่อยกูสุดกินกูเมื่อยเลยได้นี่ เมื่อยเลยกินบ่ได้หัวจากคนมันจุก ฝุ่นบ่ปากก็
อ่ะหนึ่งหนึ่งเอาวางดิวางซ้อนกันเลยวางซ้อนกันเลยเราหยิบอีห่อมาซ้อนกันเลย
โอ้ยหมดแรงมันอุ้มพวกมึงอยู่พี่
ฝันดี
อ้าว
ไปไหน นั่งก่อนนั่งก่อน
แซม
เอางี้อยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กูแป๊บนึงพี่
แซมคุณจะยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่ก็ไปนอนแต่ตื่นมากินใหม่
ไอ้สัส โอ้คุณดีแชงครับผม เหมือนกินเหมือนร้อนกันนะตอนนี้ เอาเลยครับ ดูคนอื่นแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คุณบ๊อบก็น่าจะหมดไป2เรียบร้อยครับ คุณบ๊อบแล้วก็ขึ้นห่อที่3นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็อ่ะ
ไม่แปลกใจอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีใครกินข้าวเช้า
เขารู้ก่อนไหมว่าคุณจะทำกิจกรรมนี้เนี่ย
ฮะ
ทำไมมันเหมือนเตรียมตัวมา
หิว อันเนี้ยแบบสาภาพเลยนะหิว
คุณฟุกนะครับสรพงษ์นี่ตอนนี้ได้มาประมาณ กำลังจะ2ห่อ แต่คุณดีแชงนี่กำลังจะหมดไปห่อที่3กำลังจะหมดไปแล้วนะครับ อ่ะผมนั่งละ ผมนั่งเลยครับผม
ผมบอกตรงๆนะ
ว่า
นั่นเพื่ออะไรเพื่ออะไรอยากรู้ว่าอะไรเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วทีเนี้ยพอเราอิ่มนะ รอไม่ได้นะ
ใช่
แน่น เด็กกดไหลย้อนมันก็ขึ้น
เฮ้ยหัด แบ่งคนละพันเลยวะเพื่อน
ไม่ได้ผมให้1,100อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูให้1,200ก็ได้
ผมให้1,300ไปแล้วกัน
เอาเต็มที่เลยนะกูให้1,500กู500อ่ะ
กูให้คุณให้2,000ไปเลยเอาแม่งเลยไปช่วยกัน
กูไม่เอาเลยไอ้เหี้ย
ให้กูไปนอนเถอะ
เออให้กูไปนอนเถอะ ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ชิบหายเลยมันทำอะไรเนี่ย
เติมน้ำตาลเติมน้ำตาลเติมน้ำตาลเดี๋ยวค่อยๆฟื้น เฮ้ยไอ้จ่า อย่างนี้ดีกว่า ถ้าได้จ่ากินได้10 คอเนี่ยพวกผมไม่เอาตังค์เลย
ผมกินข้าวไปแล้ว กินเยอะด้วยเมื่อกี้ โอ้ไม่งั้นผมกินโชว์ไปแล้ว10 ห่อเนี่ยโอ้
กินข้าวแล้วจริงๆ
ใช่กินข้าวมาแล้วกินกับน้องหวีเมื่อกี้
แล้วปลุกมาทำไม
แล้วทำไมหนูกินอีกได้
ฮะ
แล้วปลุกมาทำไม
อะไรนะ
แล้วปลุกมาทำไม
ลุงพูดถูก
ปลุกอะไร
ปลุกผมมาทำไม
ก็คุณบอกคุณจะเป็นแชมป์
แชมป์ก็เหี้ยแล้ว
เจ้าเว่าเลย
ใช่เหรอ
เทพจ่าก็ถามเลยว่าเอาป้าเทพจ่าถามผมก่อนเดี๋ยวโอกาส
เออ
ใช่
ผมมาทั้งทีต้องได้กินไง
ผมไม่เชื่อผม
แล้วเขาก็ท้าว่า
เออ
เอาไหมเดี๋ยวผมให้คุณแข่งกันใครกินเยอะกว่าผมให้2,000คุณแม่งแรกขึ้นมาเลยมาดิวะ เต็มเสียงหูเลย
คนแรกเลย
สองห่อ
เออใช่เออใช่
ขอโทษว่ะ
แล้วประเด็นผมอัดคลิปไปด้วยนะ
ไอ้เหี้ยโคตรขอโทษเลยว่ะ ไอ้คุณพูดทำไมเนี่ย
แล้วผมก็บ้าจี้ซื้อมาให้เนี่ย
กี่ห่อ
35
ซื้อมาจากพี่เลย
ไอ้สักกระพึกเป็นคนพูดเองผมจะกิน
ไอ้นี่ดีนะโต๊ะแค่นี้โต๊ะใหญ่กว่านี้ก็ไม่มีเพิ่มจริง
ไอ้เหี้ยไปเก็บมัดใส่ถุงเดี๋ยวกูจ่ายตังค์เอง
ปาดเกลือเลยว่ะ
ซื้อมาทำไมเนี่ย
3แล้ว3แล้วแต่ห่อ4มาไปเลย
3แล้ว
โทรศัพท์ผมอยู่ไหน
แล้วคุณต้องการกำลังใจเหรอวะ
อยู่ในห้อง
ผมต้องการกำลังใจเอาโทรศัพท์
กำลังใจจากใคร
มะนาว
คือซื้อโดนลงคนอีกหลายรอบ
เอาเหรอเอาอย่างน้อยกูก็จำชื่อได้ชื่อหนึ่งเลยเอามา
ไหวไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ตกลงเขาชื่ออะไรอ่ะ
ตกลงคนไหนเนี่ยเดี๋ยวไปกูนะ
โอ้ยขอโทษ
ปวดตาแล้วก็หนักแตกด้วย
ตกลงเขาชื่ออะไร
เฮ้ยเอามากูเอาหาที่ผายเลยตัวเนี้ย จ้างกูก็3ห่อแต่เล่นกูเหมือนเล่นกู2,000เนี่ยตัวเนี้ย
จะโทรไหม
เอาก็
โทรไหม
เขานอนหรือยังล่ะถ้าเขายังไม่นอนแล้วโทรแบบ สู้ๆนะคะเนี่ยกูหมดเลยเนี่ยหมดเลยเนี่ย
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ยลงเอามาเนี่ยผมโทรเลย
เสียงลำโพงผมมันแตกนะต้องโทรศัพท์ใครเสียงดีโทรศัพท์ผมแม่งลำโพงเรียบร้อยแล้ว
ผมบอกเลยนะผมลุกไม่ขึ้นแล้วว่ะ
คุณจะโทรอะไรเทป
เทปถามเทปแทงมือโทรอะไร
โทรเสียงหรือโทรคอ วิดีโอ
ได้หมดวิดีโอก็ได้
เขาจะรับนั่นเป็นเบอร์กูเลยเขาไม่รู้
เออโทรบอก
อยู่ไม่เหรอ
เออถ้าแบบสู้ๆนะคะเนี่ย ผมมาเลยวะ
ผมโทรจริงนะนี่
เอามาเร็วเดี๋ยวผมคุย คุณโทรหาใครเนี่ย
เอ้ย
น้องเปรี้ยวปะ
พี่แซมพูดพี่
ใครเนี่ยอ๋อโทรมาทำไมเนี่ย
วางเลยแล้ว
เอากูมาหายไปเนี่ย
ตอนนั้นสาวมาก็หลับอย่างเงี้ยสาวนั่งอยู่
ใครอ่ะ
เออ
ว่าไปน้องอันว่าไป
เสียชื่อจังวะ แล้วทำไมบ้างผมตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ววันนั้น
แห้งคอด้วย
วันนั้น
ฮะ
วันนั้นฝนตก
ฝนตก
เออ
ที่นี่ไง
ไม่ที่นู่นที่นู่นเออมันบอกสาวว่าไงนะ
ว่าไง
ไม่ไหวว่ะกลับก่อนได้ไหมเออแล้วมันก็นอนเฉยเลย
แล้วผู้หญิงมาไหม
มา
มากับมันด้วย
แล้วเขาก็นั่งบนโซฟา
ไม่ว่านั่งบนโซฟาแล้วมันบอกเขาว่า กลับก่อนได้ไหม
เออเธอกลับไปก่อนได้ไหม
กลับก่อนได้ไหมเขาบอกโอเคเขาก็กลับก่อนแล้วมันก็นอนเฉยเลย
ที่บอกว่ากลับก่อนนั่นคือบอกหลังจากหลับแล้วนะตื่นมาก็
มันมาบอกมันนอนแล้วตื่นเลยนะ
ตื่นแล้วก็มาบอก
เออบอกว่ากลับก่อนแล้วมันไม่ไหววะ
เออเกิดกูว่ากูงงแค่บอกแล้วกูงงผู้หญิงคนนั้น รอทำไมวะ
ผมอยากจะเทิร์นต่อชิบหายแต่ผมไม่เมื่อย
มีเทิร์นต่อด้วย
แล้วกูไปทำไมเนี่ย
เอายอมไหมคุณยอมไหม
ยอมแต่เพ่เลย
ถ้าไม่ยอมผมจะกำหนดเวลาแล้วนะ
นี่โคตรคอนเทนต์เลย
แต่ว่าคุณไม่กำหนดไง
ผมจะกำหนดเวลาแล้วมันจะนาน
ไหนว่าไม่กำหนดอ่ะ
เออผมจะกำหนดแล้วเนี่ย
สามเนี่ย
เออสามไง
ผมเพิ่งตื่นเนี่ย
เอาดิโชว์หน่อย
ตื่นแล้ว
โชว์หน่อย
นี่ดูวิธีเขย่าวิธีผสม
เฮ้ย ผสมเครื่องปรุง
แต่หามากเลยนะพี่เก็บเข้าเปล่าเนี่ยหาเลย
เออเหรอ
เฮ้ยคอนเทนต์เหรอวะเนี่ยแต่บ้าดิวะคอนเทนต์เหรอวะเฮ้ยว่าไปดิวะเพื่อน แหมไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ะนี่กี่ห่อ
ว่าไป
ว่าไป
เพื่อนใจเย็น ห่อแรกกูมึงเกี่ยว ให้กูกินห่อนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวก็
ไม่คุณโมกปับเหรอโมกปับเหรอ
อี โคตรแสบเลย
โอ้
มึง
อะไรเนี่ยอ๋อ
ดูดีๆนะก๋วยเตี๋ยวนะเส้นเล็กนะ
ขนอะไรมันมีขนอะไร
ขนอะไรไม่รู้
แม่ค้าเปล่าผมแม่ค้าผมหยิกเปล่า
เฮ้ยไหนวะ
ทำไมมันหยิกทำไมมันหยิกมาพร้อมลากเลยวะ
ลากสีขาว
ผมขาดกูไม่ว่านะหยิกมาพร้อมลากเลย
เวียนหัวจัดเลย
เวียนหัว
หัวจริง
เฮ้ย EP นี้เหมือนเอากูมาฆ่าอย่างงี้
EP นี้เกิดขึ้นได้เพราะคุณนะ
ไม่เข้าใจจริง ไอ้นี่ก็กินจริงจังเนี่ย
ไม่พูดไม่จากับเขา
ไม่เด็กจริงจังชิบหายเลย
สงสารกูมาเถอะ
ไม่คงไม่พับอะไรกูเลยเนี่ย
เขาหิ้วกูมาเนี่ยกูไม่เข้าใจจริง
ก่อนผม stop ไปก่อน
ไอ้เหี้ยแดกจริงจังชิบหายกูว่ากูแดกเยอะนะไอ้นี่แม่งแบบโอ้โหสูเปา
เต้ผัดเพื่อนโทรศัพท์ไม่หน่อยดิ
เอากำลังใจเอา
กำลังใจกำลังใจเข้ามาแล้ว
นี่ขอกำลังใจหน่อย ลุยเอาผิดผู้ชุมนุมไอ้การลูกตู้
เชี่ยอะไรวะไอ้สัส
เดี๋ยว เขาบอกว่า เมื่อกี้โทรมาเหรอ อีกอ้าวชิบหายแล้ว ใช่
ลุงมาเลย
ใช่ บอกให้ลุงโทร
ฝั่งนึงโทร
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่หลับไม่นอน
นาว
อะไร
มะนาวพูดว่าแซมสู้ๆหน่อยสิ
โอ้ยมันใช้เวลา
กูไม่เข้าใจจริงๆว่ามันทำเพื่ออะไรเนี่ย
มะนาวพูดหน่อยแซมสู้ๆพูดหน่อย
สู้ๆค่ะ
บอกแซมด้วยแซมสู้ๆครับ
แซมสู้ๆค่ะ
มาดิวะ พี่เอ้ยปลุกกูมาขนาดนี้แล้ว ลูกชิ้นก็ยังลูกชิ้นปลอมอีก
มะนาวเขาบอกสู้ๆว่ะมะนาวเขาพูดว่าสู้ๆแล้วนะเขาพูดแล้วแซมสู้ๆแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย
ตัวแทนจาก
เฮ้ยตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานี
น่าจะสุ่มแล้วนะ
เอากูมาทำไมเนี่ย เหมือนกูเอากูมาทรมานยังไงก็ไม่รู้ กูอยากเห็นคลิปตัวเองมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวก็ได้เห็น คุณเหมือนโรเบิร์ตสายควันมากเลย
เหมือนอะไรกูก็ไม่ว่าอะไรกูโง่ชิบหายเลย ขอแก้วหน่อยดิ
ขอทุกอย่างเลยเนี่ย
ผมฟังคลิปตัวเองได้ป่ะ
อ้าวไม่มีใครแก้ด้วย
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่สาบานว่า intro ช่องดาววิกบีเอสเกอร์ โอ้โหฟังเสียงตัวเองเอากำลังใจ
หมอนไม่ได้หรือวะ
มาดิวะมาดิวะ
แก้วมาไงเนี่ย
ขอแก้ว
เอาละ
เนี่ยเขามี
ไม่ ไอขวดน่ะดึงยี่ห้อแต่ขวดน่ะเต็ม
เขาไม่รู้ว่าเรากินเป๊ปซี่อยู่
แล้วจะดึงทำมี่อะไร
ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเรากินอยู่
สวัสดีค่ะลุงหนึ่ง
ลุงหนึ่งต้องการกำลังใจเหรอ
ลุงหนึ่งสวัสดีค่ะ
เออผมต้องการว่ะ
ลุงหนึ่งต้องการกำลังใจเหรอจากใครอะ
นั่นน่ะสิใครวะ
ใครก็ได้ปะ
วินาทีนี้ใครก็ได้นะ
ใครก็ได้นะอย่างงี้
ใครก็ได้
โทรหา
ถ้าโทรหาอันนี้หาเลยนะ
โทรหาพลอย
ฮัลโหลพลอย
อะไร
พลอยพูดอะไรให้คำหนึ่งให้พี่จ่าได้ปะ
ได้
พูดคำว่าลุงหนึ่งสู้ๆนะคะเอาชัยชนะมาให้เราให้ได้
โอเค
อ่ะ
ลุงหนึ่งสู้ๆนะคะเอาชัยชนะมาให้เราให้ได้
มาดิวะ
ไม่
เอา
ไม่เดี๋ยว พลอยพลอยทำไมพูดอย่างเงี้ย เสียใจอ่ะพลอย
บอ
อ่า
ไม่ใช่เหรอ
เจ้าได้แล้วที่ของผม
เออเหรอ
คนกลางคนละคนแยก
พลอยบัฟลุงหนึ่งหน่อยอ่ะฟุกเอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆบัฟลุงหนึ่งหน่อยพลอยบัฟลุงหนึ่งหน่อย
ก็ว่าไป
พลอยจัดมาตอนนี้ต้องการกำลังใจเต็ม
อธิบายให้พลอยฟังก่อน พลอยนี่ตอนเนี้ยคือเขากำลังแข่งกันกินก๋วยเตี๋ยว แล้วทีเนี้ยลุงหนึ่งกับแซมแล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่งกำลังแข่งกันอยู่แล้วลุงหนึ่งเนี่ยเขาต้องการกำลังใจจากน้องพลอยพลอย บัฟลุงหนึ่งหน่อย
สู้ๆนะคะลุงหนึ่ง
เอ้ย
ให้ได้ที่หนึ่งนะคะ
จะสั่งไว้30ไป เยี่ยมไปไหม
พลอย
ซื้อไปอีก30ห่อ
พลอยพลอยแล้วเขา
ดูซื้อๆก็ตรงปาก
พลอยพลอยดูเขาดิ
มุ้ยเจ้าได้ไปแล้วใจเย็นแบ่งนะ
ปลุกเขามาทำไมเนี่ย
ทำไมเป็นสรรพนามเป็นเขาอะ
อันเจ้าของฟังเขาเด้อเจ้าของก็ได้ไปแล้ว
ดูดีพลอยพลอย โอ้เสียใจมาก โอ้ลิ้นจี
ใครคือลิ้นจีวะ
อะไรครับเนี่ย
ลิ้นจีไหน
ลิ้นจีหน้าหอ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยลุงนี้ตอนนี้ลุงหนึ่งสู้ใหญ่เลยพลอยลุงหนึ่งสู้ใหญ่เลย เฮ้ยลุงหนึ่งฮึดเลยว่ะ ไอ้ฮึดใหญ่เลยว่ะฮึดใหญ่เลย
ว่าไปลุงว่าไป2,000ลุงสู้สู้ลุง2,000สู้ลุง
หูดังกูเปิงมาแล้วกูจะพูด
ลุงสู้ลุง
อ่ะลุงกี่ห่อแล้วบอกน้องพลอยไปกี่ห่อแล้วตอนนี้
สี่ห่อแล้วสี่ห่อแล้ว
สี่ห่อแล้ว
เดี๋ยวห่อห้ามาห่อห้ามา
คือห่อที่ห้าแล้ว
ว่าไป ได้อยู่ได้อยู่
ว่าไป10 ห่อก็สู้
พลอยถ้าพลอยมารับนะลุงยอมไปแล้วนะ พลอยว่าพูดตัวแล้วนะ ไม่น่ารับเลย
ไม่น่ารับเลย
เนี่ยรับแล้วต้องพาไม่พาก็ไม่ได้
โอ้พลอยพลอย
โอ้ยบอย
เสียใจมาก
เป็นยังไง
ทำไมพลอยไม่รับเนี่ยนะ นอนไปแล้วเนี่ย ตื่นมาทำไมเลยเนี่ย เมื่อไหร่แบตจะหมดเนี่ย
โอ้ อีกยาวเลย
เมื่อไหร่กล้องจะแบตหมดเนี่ย
อีกยาวเลยอีก7 นาทีหมดเวลาแล้วอีก7 นาทีหมดเวลาแล้ว
อีก7 นาที
อ่ะมาเราขอเอาบัฟคืน
ครับผม
อ่ะน้องพลอยขอบคุณน้องพลอยด้วยนะครับสวัสดี
ครับผมเอาต้องห่อไหมฮะ ไม่ไหววะ
กูเป็นคนกินน้ำแป๊บซี่ไอ้เหี้ยนั่น
อ้าวแล้วลุงเอาแก้วมา
เดี๋ยวคืนแป๊บนึง
เอาเหรอ Thank you
แซมชงกาแฟอยู่ในคาเฟ่ แซมชงกาแฟ ด้วยความหวาเว
เหงาจังเนี่ย
บางคนก็ว่าแซมชงเพื่อ
เอาเลย
สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอะไรไม่กุ้งเข้าไปแต่ปรุช เข้าไปแต่บรัชเข้าไปแต่ปรุชคิดชบุก็ชิมตรัชขมีสำติ้วขมือขมุงจุงขเสียวสมรุงขจุงขจักหนำอะทุยขมุงขสับปะริจะออกออกอับทุยขมุนจะซื้อแต่นี่จะรักขมุนกระตุยขตักขสุยสุยขำปิ๊บขมุยสำดุกขมุยขังผู้ขึง
ไอ้เหี้ยโคตรเอามาขายโคตรเอากูมาขายเลยอีนี้เนี่ย
เข้าไปตัวเอง เดิน ตาม
หัวมาฆ่าจริง
เธอจะ
ไอ้ยี่มันจะขายไม่พักเลยกูพูดแล้ว
มันช่างสะบึมสะบึมเห็นตอนแรกฉันนั้นสะบึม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  เหมือนกับพี่แซมบอย แซมชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามาแล้วบอกว่า
ยอมแพ้
นี่คือเสมอนี่คือจบแล้วนะเอา6นี่คือ
อันนี้คือ
คุณสิบหมอเนี่ย
เนี่ยห่อเนี้ยคุณชนะ
อ๋อนี่ชนะเลยเหรอ2,000เหรอ
2,000
ผมได้ค่ากระเป๋าเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เออ
บอกให้ว่าพรุ่งนี้พาผมไปซื้อนะ
ก็แล้วแต่
ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ซื้ออีก
อ๋อซื้ออีกเลย
ใช่เหรอซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้วเสื้อก็ซื้อแล้ว
เฮ้ยผมชอบเพลงนี้มา
เพลงนี้ได้ไม่ได้ลิขสิทธิ์
มองแล้วคิดถึงแต่มันนะ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้คนฟังก็เสียใจอีกอ่ะ
มันผิดคนจริงๆ
เอาเหรอ
เออมันต้องอีกคนนึง นี่เรากำลังกินอะไรอยู่
กิน ผัดไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผัดไทย
ผมดูนี่ก็ได้อะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไป
เพื่อนกินข้าวด้วย
ย่างปลาหมึกกล้วยครับพี่น้อง
เออปลาหมึกกล้วยพี่น้องถ่ายจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่โตล่ม
เออโตร่มโตร่มหนาว
ฟังกับเสียงกำนันประกาศเนี่ยมือแรก
เออพี่น้องเอ้ย เออมา
เอาลุงหนึ่งไม่ไหวแล้วลุงยอมละ
ปล่อยละ ปล่อยจอยปล่อยจอยละ
ลุงหนึ่งปล่อยจอยAFK ละ
เออสวัสดีพี่น้องมองไปเลยครับผม มื่อนี้กับยูกับเฮานะฮะกินกับ
ได้
ก๋วยเตี๋ยว เออกินก๋วยเตี๋ยวกากๆนะครับพี่น้องนะ พี่น้อง
อ่ะอีก2 นาทีหมดเวลาละ
ใช่เหรอ
เออ
ผมจะได้แชมป์เหรอ
คุณจะได้แชมป์
ใช่เหรอ
หนูไอหัดเอา iPad มาเลย iPad อยู่ตรงโซฟา
ผมจะได้แชมป์เหรอ
เออ
ให้ผมเถอะนะจริงๆยอมผมเถอะไอ้เหี้ยกูทำขนาดนี้แล้วให้กูเถอะ
อ่ะ
จริงๆจากใจเลย
ห่อเนี้ยถ้าคุณกินหมดภายในเวลา1 นาทีเนี่ย โอนเลย อ่ะ ผมเปิด iPad แล้วผมเตรียมทำธุรกรรมทางการเงินแล้ว11 วิอ่ะ12 วิ13 วิ
กูรู้สึกว่าเงิน 2,000 อยู่ไกลกูเหลือเกินตอนนี้
จะหมดแล้ว
6 5 4 3 2 1โอเคโอเคโอเค
ก็พุ่งอ่ะ
อย่าเพิ่งเล่น อย่าเขย่าอย่าเขย่าเดี๋ยวพูด
จบดิ
อ่ะ คุณแซมครับ ผมโอน ให้คุณแล้วเรียบร้อย คุณภูมิใจไหมครับ เรียบร้อย อะไรนะ
ตัดจบเลย
อ่ะ
ตัด
โอเคตัดจบขอบคุณครับ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมตามสนุกไหม
เออก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม